สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ ช่องที่สิพาพี่น้องแซ่บพี่น้องนัวครับ พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าครับ มื้อนี้เสนอเมนูก้อยแห้งสันคอหมูครับ เอาสันคอมาเฮ็ดก้อยแห้งนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวเราสิมาแล่ครับ มาแล่ แล่ตัดเส้นคือเก่านะครับแล่ตัดเส้นคือเก่า แล่บ่ต้องบางหลายครับบ่ต้องบางหลาย เพราะว่าเราจะไปย่างครับไปย่าง สันคอมันจะมีมันแทรกนะครับมันจะมีมันแทรกอยู่ข้างใน เสียให้นุ่มครับสันคอมันจะนุ่มเดี๋ยวเราจะไปย่างกันครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันครับ เราจะย่างกันเด้อ นะครับเพื่อจะได้หอม ควันไฟครับหอมควันไฟ
ย่างคือเก่านะพี่น้อง
ย่างสุกจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บ่ต้องสุกหลายนะครับถ้าสุกหลายมันสิ มันสิเหนียว นี่คือสูตร ก้อยแห้งสันคอหมูครับ เฮ็ดแบบบ่ปิดบ่บังครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง สิสังเกตได้ว่าแต่ละคลิปนี่ผมสิเฮ็ดทีละจานนะครับเพื่อให้พี่น้องจำได้ง่ายๆจำไปเฮ็ดกิน เฮ็ดค้าขายก็ได้ครับจำง่ายๆ
ค้าขายสร้างรายได้ได้
เพราะว่าร้านเฮาสิปรุงจานต่อจานนะครับ จานต่อจานสิบ่เฮ็ดไว้เป็นหม้อนะครับ ปรุงสดๆเฮ็ดจานต่อจานครับ ฝากน้ำแน่ครับร้านป้าอ้วนซอยรัชดาสิบสามครับ ผ่านมาแถวๆห้วยขวางครับ ซอยรัชดาสิบสามอยู่ใกล้ๆครับพระพิฆเนศนะครับเด้อ นะครับเอาในซอยมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ สันคอมันสิมันแทรกครับมันจะมีไฟลุกมันจะมีควันจักหน่อย มันจะหอมกลิ่นควันครับหอมกลิ่นควัน ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับ ช่องลาบก้อยน้อยยโส กด Subscribe น้ำแน่กดติดตามน้ำแน่ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวครับแต่ละมื้อ ไก่สิสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บ่ต้องสุกหลายนะครับเด้อสุกจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อกำลังนุ่มๆครับ ประมาณนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าครับผม พอสิพักไว้มันเย็นจะข้าวนึงเพื่อความสุกสิได้ ความร้อนสิได้เข้าไปข้างในนะครับสิได้สุกเข้าไปข้างในครับ
พริกแกงหมู ไข่เจียว
ครับผม ครับผมน้ำซุปของเรา จะตั้งไว้ อุ่นไว้ตลอดนะครับอุ่นไว้ตลอด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันครับหั่นกัน หั่นตัดเส้นนะครับเด้อ หั่นบ่ต้องหนาหลายครับหั่นพอดีพอดีบางๆพอดีพอดีนะครับ หั่นติดมันน้ำแน่ ติดเนื้อน้ำติดมันน้ำนะครับ ผมจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเทียละจานนะครับเด้อเฮ็ดแบบซ่าๆนะครับ วิธีการปรุงว่าทางร้านเขาปรุงแนวใด เฮ็ดแบบใดเฮ็ดใส่น้ำปลาเท่าใดใส่บักนาวเท่าใดนะครับ แต่ละจาน เดี๋ยวจะให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ด ให้เสิร์ฟลูกค้ากินแบบสดๆร้อนๆเลยครับ บ่ได้เฮ็ดไว้ไว้เป็นหม้อนะครับเด้อ เนื้อกำลังออกสีชมพูนะครับ พอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับความสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะออกสีชมพูนะครับ
สีชมพูคือปากคนน่ะ
ครับผม
แล้วกี้ทะเล
เอาละครับเดี๋ยวห้าสิบว่าพี่น้องปรุงกันครับวิธีการปรุงนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับ
ขัวคือเก่า
ข้าวคั่ว อ่าข้าวคั่วข้าวคั่วเองคือเก่านะครับ ใส่พริกป่นครับ พริกป่นแต่ละคนมาครับมักเผ็ดก็ใส่หลาย นะครับ แป้งนัวครับชูรสครับ
อืมใส่ไปเลย
แล้วก็บักนาวครับบักนาว ทางร้านเขาสิใส่บักนาวหน่วยเด้อเขาสิบีบเอา
จักสิ
นะครับบักนาวสองซีก บักนาวสิใส่สองซีกนะครับ น้ำปลาพอประมาณครับน้ำปลา
พอ
นะครับเดี๋ยวใส่หลายนะครับเด้อน้ำปลาเพราะว่าหมูสิบ่มักเค็มนะครับบ่มักเค็ม มันจะออกมันๆนะครับมันจะออกมันๆ นะครับ
ใส่ดีบ่
บ่ใส่ครับใส่มะนาวเดี๋ยวสิบ่ใส่ดีนะครับบ่ใส่ดี
อู้พี่น้องมันจะแซ่บแล้ว ว้าว
แต่เฮาสิมา
อืมมัน จะแซ่บ
ว่าเฮาสิมา ใส่ตะไคร้นะครับ ใส่ตะไคร้ซอยจักหน่อย
ใส่บางๆ
สิบ่ใส่สิบ่ใส่หลายครับซอยบางๆจักหน่อย นะครับ ใส่ผักชีไทยครับใส่ผักชีไทย จังสิหอมครับ จังสิหอม
บ่ใส่ใบมะกรูด
บ่ครับใบมะกรูดบ่ใส่เด้อใบมะกรูดบ่ใส่นะครับ ลงนะครับ บอกสูตรพี่น้องครับแต่ละจานนะครับแต่ละจานว่า
คนเร็วแซ่บแล้วจ้า
เป็นแนวนี้นะครับ นะครับ
พอพอ จะแซ่บบ่พี่น้อง
นี่คือก้อยแห้งข้อหมูย่างครับเหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มก็ได้ครับเป็นกับข้าวก็ดีครับเดี๋ยวเอาสิใส่จานนะครับเนาะ
อืม
บอกสูตรปรุงแต่ละจานครับ นะครับ
ได้แล้วพี่น้อง ก้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับกดติดตามให้นั่นแน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าว นะครับ
จะแซ่บบ่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับครับผมสวัสดีครับ